โอ้ สีนี้ไหม เหมือนสีรถผมหรือเปล่าวะเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ คลิปนี้พามาอยู่ที่อู่ชายใหญ่ครับ ราชา เอส เจ็ดร้อย เดี๋ยวจะพาไปดูกระบะ ของเจ้าปีใหม่กันหน่อย นี่เหรอ ทรงอะไรเนี่ย โอ้ นี่ครับกระบะ ของเจ้าปีใหม่ โอ้โห โอ้ งานเขาเป๊ะมากครับดูครับ ดูการ ดูการเจาะ เจาะเหล็กเสียบนะโอ้ เป๊ะจริงๆครับ ดู เนียนไหมเนียนไหม โอ้โห ยอดเลย สวัสดีครับช่าง โอ้ สุดจัดเลยครับดูฝีมือเชื่อม คันนี้ของดินด่วนวะ
ใช่ครับ
โอ้ ทรงไหนเนี่ย ขึ้นสองร้อยได้ไหมสวัสดีครับ
ได้
ฮะ
ก็เอาใส่ไม้เฉย
ใส่ไม้
ทรงทรงนู้นเหรอครับที่เกี่ยว
โอ
แต่ว่าแค่ตรงนี้ใส่ไม้
้ อ๋อ
หุ้มเลส
หุ้มเลสหมดเลย
ใช่
พูดถึงมันจะหนักกว่าตัวนี้ไหม อ้าวนี่ทรงไหนนี่ ทรงเดียวกัน
ตรงนู้นเลย
อันเนี้ย
ครับ
ไม่ใช่ทรงนี้
ไม่ใช่อันนี้ปูพื้นเลสหมดเลย
อ๋อ
อันนี้ใส่ไม้
อันนี้ปูพื้นเลส
เต็มเลย
ไปทางไหนตัวนี้
ไป
ไปทางไหนคันเนี้ย
ต้องถามคุณ
บอก
แต่คันดำเหมือนแฝด
ฮะ ไปคันไหน
อันดำนู่นเลยใช่ไหม
ที่จอดใกล้ๆกับดินด่วน
อ๋อ
เหมือนแฝดเลยแหละ
เฟดเลย
แฝดเลยแหละ
แต่ตัวนี้ไม่เหมือนกันตรงไหน อันนี้มันไม่เหมือนกันตัวนี้ตัวไหน
ตรงเนี้ยเหมือนครับ
ตรงนี้เหมือน
ติดแค่ตรงนี้
อ๋อไม่เหมือนแค่ตรงไม้นี่
ไม้ รูปทรงเหมือนกันหมดครับ ติดแค่ตรงนี้เลยตรงนี้เป็นสายไม้
อ๋อ
รูปทรงเดียวกันหมดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผิดแค่ตัวนี้ ตัวนี้จะแข็งแรงกว่า ใช่ไหม
อ่าใช่เพราะอันนี้มันใหญ่
เพราะตัวนี้มันสด อันเนี้ย
ใช่ใช่
อ่า เฮดบีมเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้
ตัวนี้ก็สอดหมดนะ
สอดอยู่แต่ว่า
แต่ว่ามันเล็กกว่ามันยาวกว่า
เล็กกว่า ตัวนี้ขึ้นสองร้อยอาจจะยากอยู่นะ
นี่น่าจะขึ้นรถเกี่ยวสบาย
อ่า
ตัวนี้ขึ้นสองร้อยสบายเลย
ครับ ตัวนี้มีเอ็นอยู่นี่ แค่ตรงนี้ก็ไม่ได้แล้ว ตรงเนี้ย ตรงนี้มันรับน้ำหนักมากเลยนะ ช่วง ช่วงสองร้อยขึ้นอ่ะ รับน้ำหนักตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็รับน้ำหนักอยู่ครับ นี่น่าจะไปขึ้นรถเกี่ยว อ๋อ มันต่างกันตรงนี้ นี่ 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 อันนี้เสมอเรียบเลยเห็นไหม ตัวนี้ขึ้นสองร้อยสบาย ใช้อะไรตัดนี่ พันมาบ่ โอ้ เนียนเนาะ ตัดสอดได้เนียนมาก พลิกเลย เริ่มแล้ว นู่นเลยครับ ปีหน้านู่นเลยครับ ถึงจะเสร็จ
ปีใหม่พอดีครับ ปีปีใหม่
<laughs> ปีใหม่พอดี <laughs> รถดินด่วนปีใหม่พอดีเลย นี่เอาบันไดกี่ชั้นนี่
ชั้นเดียว
ตอนเดียว
สมมติเอาชั้นเดียวหรอ
ตอนเดียว
ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนแปลงตอสองชั้นหรือเปล่า
ต้องรอดู
ต้องรอดูครับ
เพราะว่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงด่วนเลยนะ ด่วนเลย สมฉายาดินด่วน รอชมครับ สิบสองล้อคันแรกของรถดำซิ่งดินด่วน โอ้ น่าจะรอหน้าดูเลยแหละ คันนี้ อยู่นี่เขารับต่อหางโรเบตไหม
ว่าเราแก่จะต่ออยู่
ฮะ
ไม่เห็นว่า
บอ
เห็นข่าวว่าจะต่อ
ต่อหางอ่ะ
มีลูกค้ามาให้แก่
เชื่อม สบายเลยครับ ดูเครื่องเชื่อมครับ เอ โอ ทู ดูช่างแก้วแกกำลังวัดอะไร วัดอะไรลูกพี่ วัดอะไร
ตั้งเสาเนี่ย
เอาให้มันตรงป่ะ
ตรง
กะกะเอาหน่อยก็ได้ไม่ยากไม่เป็นไร
ของดินด่วนเนี่ยกะเอาก็ได้นะ
ฮะ หรือกะเอาเลย
ผมก็ผมก็ประมาณนั้นแหละแต่ก็เอาไอ้ แกล้งจับทำให้เฉย
<laughs>
เห็นเดี๋ยวก็เห็นนะถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ
ถ้าไม่ถ่ายคลิปผมไม่อยากจับใส่แล้วล่ะ
ถ้าไม่ถ่ายคลิปมันคือ
จับใส่อย่างเดียว
อันนี้จับใส่เตะตอนถ่ายคลิปเฉยๆ
ไอ้ตอนตอนใส่คลิปน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของก็เห็น
อ๋อ อ่า แล้วเราใช้อะไรทีนี้
เอาฉากจับ
ใช้ไอตัววัดระดับน้ำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ปะ
มันไม่ได้ดับน้ำมันจะดิ่งอย่างเดียวแต่รถต้องสูง
อ๋อ ครับ ใช้ฉากเอา นี่ไงฉาก โอ้ ต่อเป็นกระบะ เป็นข้อก็ต่อครับตอนนี้ ผมก็นึกว่าเขากะเอาเลยไหม เขาต้องเอาฉากให้มันได้เลยใช่ไหม
ก็จับฉากเอาไงครับ
ให้ดูดิจับฉาก
จริงๆก็ดึงก็เอาเลยแหละก็ถ่ายคลิปอยู่บอกอยู่
นะ เออ
เดี๋ยวเจ้าของ จับฉากก็ต้องแม่นนะตัวนี้
นี่เขาทาบทาบอย่างนี้เลย
ไม่งั้นมันจะล้มไปล้มมามัน
อ๋อ โอ้อู่นี้ไม่ใช่วิศวกะด้วยนี่
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ อีกอีกอีก
เดี๋ยวบาก
อีกยังไม่ชนเลย
มันชนแล้วเนี่ย
อ๋อมันชนนี่
ไม่พอเดี๋ยวบาก
ไม่พอ
เดี๋ยวบาก
ต้องบากตัวนี้ออกอีก ตั้ง ทำไมต้องมีอันนี้
อันไหนครับ
ไอ้เหล็กเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย
อ๋อ ดึงไว้การมันแอนลง
หรอ
การการไอ้นี่ดึงดึงขึ้น
ดึงขึ้น
มันจะเป็นตัวดันลงนี่ไง แล้วก็ดึงไว้ตีมันขึ้น
อ๋อ
เวลาเชื่อมมันแล้วเดี๋ยวมันดึงลง
มันมันมีดึงลงด้วยเหรอ
ดึงดึงมันลงความร้อนครับ
ดึงลงครับ
หรอ โอ้ ข้างล่างก็ยันไว้ใช่ไหม
ยันไว้ครับสายระดับแล้วยันไว้
นี่ ยันไว้ฝั่งนู้นก็ยันอันนี้ก็ดึงไว้ ไม่ใช่ว่าเชื่อมตะพึดตะพือเลยนะ
ถึงสี่ถึงแปดไม่ได้เดี๋ยวมันบิด
สุ่ม สุ่มสี่สุ่มแปดไม่ได้เลย สุ่มห้าไม่เอาเลยรัดเป็นสุ่มแปดเลยล่ะโอ้
รัดเลย
รัดเลยครับ ดูงานครับ โอ้ โอ้ยังอุ่นๆอยู่เลยครับ ดูการเชื่อม ซี โอ ทู งาน เนียนมากเลยครับ เนี่ยดูอะ เจาะแบบเปี้ยเลยอะ โอเคครับ รอชมครับ ตัวนี้กระบะเจ้าปีใหม่ของรถดั้มซิ่งดินด่วนก็กำลังขึ้นอยู่ครับ มาดูว่าจะแต่ง สวยแต่งหล่อขนาดไหนครับ รอติดตามชมกันในคลิปต่อไป เรื่อยๆแล้วกันครับ สวัสดีครับผม